ใน Random หัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารสิ่งใดกับคุณนะคะ เรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารสิ่งใดกับคุณ วันนี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เพราะว่าจะเป็นการสุ่มดูดวงสำหรับ ทุกท่านที่คลิกเข้ามารับชมในวันนี้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารสิ่งใดกับคุณคะ ราชาถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า คุณเป็นผู้ที่ถูกพัฒนาศักยภาพ พัฒนาทักษะให้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่จะประกอบงานใดก็ตามแต่ หรืออาชีพสิ่งใดก็ตามแต่ในชีวิต ให้ถึงเป้าหมายของตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเท่มากนะคะ ราชาถือไม้เท้าผู้ประสบความสำเร็จนะคะ Leadership มาเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณได้พลังงานแห่งแสงอาทิตย์ <laughs> ชินวานะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ คุณได้พลังงานนะคะ พลังงานเปลวสุริยะเลย พลังงานของผู้ที่จะมาเพื่อความรุ่งโรจน์นะคะ แล้วก็The Moon ค่ะ และมีสัญชาตญาณของการหยั่งรู้นะคะ The Moon อันนี้ก็สวยๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้คุณรู้ไว้ว่าตัวคุณนั้นจะต้องเรียนรู้ให้แบบลงตัวและ ยืดหยุ่นหรือว่าสมดุลทั้งเรื่องของทักษะความสามารถ และเรื่องของความละเอียดละออทางอารมณ์ หรือว่าการตระหนักรู้ในตัวเองด้วยนะคะ พลังงานของ ความเข้าใจทางจิตวิญญาณ พลังงานของความละเอียดอ่อนต่างๆ ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบสมบูรณ์ กับตัวตนของคุณเช่นเดียวกัน The Moon นะคะ The Moon อันนี้ไม่ดูแบบ หมองๆเลยนะคะ ดูกระจ่างด้วยซ้ำเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญนะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะคะ ซามูไรมาเลยนะคะ เร็วๆนี้ภายใน 3 เดือนนี้นะคะ เส้นทางการเงินของคุณหรือว่าความมั่งคั่งของคุณจะ เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ใครที่มีข่าวดีในเรื่องของการเงินเรื่อยๆอยู่แล้ว ผู้ใดที่ฟังอยู่และมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเรื่อยๆอยู่แล้ว มันจะยิ่งแบบสว่างไสวนะคะ พลังงานทางการเงินของคุณจะรุ่งโรจน์มากๆนะคะ นี่เหมือนพญาอินทรีเลยหรือไม่ก็นกฟีนิกซ์ ทีนี้ถ้าท่านใดที่มีความ ที่มีความยากลำบากอยู่ในเรื่องของความ มั่งคั่งนะคะ ถ้าใครที่มีความอึดอัดหรือเป็นกังวลเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆอยู่ คุณจะผงาดขึ้นมาเหมือนนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่เลย เดี๋ยวทุกอย่างจะตาลปัตรพลิกผัน พลิกโฉม ให้คุณนั้นมีโอกาสดีๆ แล้วก็มีความมั่งคั่งดีๆทางการเงินนะคะ แสงสว่างจะปรากฏนะคะ พลังงานชีวิตของคุณจะแจ่มใส หรือว่าเบิกบานนะคะ ดุจดวงตะวันได้แสงอาทิตย์เลย เดี๋ยวจะมีความเจริญงอกงามเกิดขึ้นในเรื่องของเงิน ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแบบ 3 วัน 7 วันเลยก็ได้นะคะ ไม่เกิน 3 เดือนที่เรื่องเกี่ยวกับเงินจะเกิดขึ้นนะคะ ใบที่ 3 อัศวินเหรียญนะคะ ขึ้นมา ความภูมิฐาน ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานะคะ Chariot นะคะ ในช่วงเวลา 4 เดือนแรกของปีคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทาง หรือจะมีเหตุให้คุณได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต หรือเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าคุณจะ ดูแลตัวเองและเปลี่ยนบุคลิกภาพมากขึ้น หรือถ้าหากไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง หรือสิ่งแวดล้อมรอบกาย หรือจัดตกแต่งบ้านใหม่ คุณก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทะยานขึ้นสู่ตำแหน่งดีๆนะคะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะเป็นเรื่องของการเที่ยว ได้เที่ยว ได้เดินทางไกล ได้โยกย้ายถิ่นฐาน เป็นไปได้เลยว่ามันจะดีขึ้นแบบฮึกเหิมอะ หรือว่าชีวิตของคุณจะมีความภาคภูมิใจ หรือว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องรถ เรื่องของ การแบบลงหลักปักฐานเกิดขึ้นในที่ที่ไม่ใช่ที่ที่ปัจจุบันนะคะ หรือคุณอาจจะได้ท่องเที่ยวมากขึ้นก็ได้นะคะ ภายใน 4 เดือนแรกของปีนี้นะคะ หรือคุณอาจจะได้พบคนทางไกล คุณอาจจะได้พบคนทางไกลนะคะ เดินทางไกลแล้ว มีความรื่นรมร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นคนรัก หรืออาจจะเป็นครอบครัว หรือคนทางไกลอาจจะได้มาหาคุณอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ อุ๊ย มีแพลนขายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัด อู้ ปังเลยนะคะ แสดงว่ามาแล้วนะคะ พลังงานของความแม่นยำมาแล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสได้ฟังสดยินดีต้อนรับนะคะ อากาศติดลบที่นิวยอร์ก <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองนะคะ กทม.ก็หนาว บ้านเอฟก็หนาวเหมือนกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาค่ะ ใครแบบบ้านใครอุณหภูมิอย่างไรก็พิมพ์มานะคะ เรามาต่อกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารสิ่งใด กับคุณอีกคะ อุ้ยมีไพ่3ดาบเกิดขึ้น3ดาบก็คือถ้าหากคุณมีเรื่องราวอะไรที่เป็นทุกข์หรือว่าถ้าหากคุณมีเรื่องราวอะไรที่เป็นปัญหา หากมีเรื่องใดก็ตามที่เป็นปัญหา มันกำลังจะสิ้นสุดนะคะ ถ้าหากว่าคุณได้เจอกับเรื่องอะไรก็ตามแต่ก่อนหน้านี้ ที่เป็นเรื่องราว ความทุกข์ ความเศร้า ความหม่นหมอง หรือว่าความกังวลใจ มันกำลังจะสิ้นสุดลง ปัญหาของการต้องแบบแบกรับอะไรที่เป็นสิ่งที่จำกัดความสุขของคุณอยู่ หรือว่าที่เป็นพลังงานของความกดดันทางใจมานาน มันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคะ ถ้าไพ่ The Sun ขึ้นมากับไพ่10ดาบเอย3ดาบเอยหรือว่า Death มันแปลว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉมไม่เหมือนเดิมเหมือนเกิดใหม่ เหมือนชีวิตกำลังจะ rebirth นะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่ช่วงเวลาที่สดใสที่สุด เปลี่ยนแปลงไปสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข เปลี่ยนฐานะใหม่ เลื่อนฐานะ จบสิ่งที่เป็นปัญหา จบสิ่งที่เป็นอุปสรรค หรือจบสิ่งที่เป็นเรื่องคาราคาซังนะคะ หรือสิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดจุดหม่นหมองก็ได้นะคะ บางท่านเรื่องใหญ่ บางท่านเรื่องเล็กนะคะ แล้วแต่ว่าเรื่องของแต่ละคนนั้นจะเป็นอะไร แต่ว่ามันเป็นจุดของความทุกข์น่ะนะคะ จากนี้ไปคุณจะได้รับการชดเชยและการเยียวยาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การชดเชยมาแล้วไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลยนะคะ การชดเชยและการเยียวยาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาถึงคุณแล้วนะคะ The Sun การชดเชยที่ดีที่สุด หรือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตกำลังจะเข้ามาทดแทนนะคะ พื้นที่ของความหม่นหมองหรือพื้นที่ของความสับสนนะคะมีไพ่6ดาบ 6ดาบคือการลี้ภัยนะคะ 6ดาบคือการลี้ภัย 6ดาบคือการเปลี่ยนแปลงหรือการหลุดพ้นนะคะ8เหรียญ 8เหรียญคือการทำงานอย่างเชี่ยวชาญ 10เหรียญคือความรวยอย่างที่สุดเลย ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของภาวะร่ำรวยแล้วขึ้นมาแบบเป๊ะมากเลยกับอัศวินถือเหรียญ มีไพ่9ไม้เท้านะคะ ใต้สำรับ9เหรียญ 9ไม้เท้าแล้วก็9เหรียญ ดูสิคะ The Creator The Creator นะคะ พลังงานของผู้สร้างสรรค์ พลังงานของผู้สร้างความสำเร็จ ยิ้มยินดียิ้มดีใจใช่แล้วค่ะเราต้องยิ้มไว้ก่อนพี่ๆเพื่อนๆคะพูดไปแล้วพูดถึงเรื่องของรอยยิ้มอ่ะพี่ๆเพื่อนๆถ้าใครที่ตึงเครียดซีเรียสอยู่ ลองจริงๆขนาดเราไม่ได้มีความสุขอยู่ขนาดเราไม่ได้มีความเบิกบานอยู่แต่ถ้าหากเรายิ้มเหยียดยกรอยยิ้มขึ้นยกมุมปากขึ้นเราไม่ได้มีความสุขเมื่อกี้แต่ถ้าหากเรายิ้มขึ้น เหมือนกับเส้นประสาทมันเป็นเรื่องจริงที่เคยอ่านมาเส้นประสาทที่เรายกมุมปากขึ้นมันจะไปทำให้สมองเราคิดเรื่องสบายใจขึ้นจริงๆพี่ๆเพื่อนๆลองทำดูวันนี้ตอนนี้เลยนะคะมันเป็นจริงๆเหมือนกับเอ้าเราไม่ได้ ยินเราไม่ได้แบบกำลังอารมณ์ดีอยู่นี่นาเรากำลังแบบเฉยๆอยู่แต่พอยกมุมปากขึ้นมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอารมณ์อะไรมันจะเหมือนกับถูกยกระดับขึ้นจริงๆนะคะ <laughs> แล้วไพ่ก็ออกมาบอกว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณให้คุณได้รู้ว่าคุณนั้นคือผู้ที่มาเพื่อสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วเป็นคนที่จะ หลีกหนีเรื่องราว หลุดพ้นเรื่องราวที่เป็นความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นจากนี้ได้อย่างแน่นอนโดยที่ใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิต เสียสละช่วงเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตเพื่อให้ตัวเองนั้น พา ตัวเองและบุคคลที่ตัวเองรักก้าวผ่านพ้นสิ่งต่างๆที่มันจะเป็นมรสุมใหญ่นะคะคุณจะเป็นบุคคลที่ทำอะไรได้อย่างรุ่งเรืองคุณจะเป็นบุคคลที่สร้างสรรค์ชีวิตได้อย่างรุ่งเรืองคุณจะเป็นผู้ที่ก้าวเข้าสู่ฐานะที่มั่งคั่ง ร่ำรวยอย่างเป็นเลิศเลยนะคะ มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไร มากมายเกิดขึ้นหลังจากนี้และมันเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่แบบ วุ่นวายและอาจจะโกลาหลแต่คุณกลับเป็นผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์แต่คุณกลับจะเป็นผู้มั่งคั่งคุณกลับจะเป็นผู้ที่ อยู่ในโหมดของผู้ที่ ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์โดยที่ ไร้ ภาวะของความกังวลนะคะผ่านมาหมดแล้วดูอุ๊ยใต้สำรับก็ยังเป็น9ถ้วยอีกนะคะพี่ๆเพื่อนๆราชาถือเหรียญโอ้ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์พลังงานของผู้มั่งคั่งพลังงานของผู้ร่ำรวยมาเต็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารให้คุณรู้ว่า ถ้าหากว่าคุณต้องพบเจอ กับ เรื่องราวอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นการมีปฏิสัมพันธ์ใดๆแล้วเกิดเหตุการณ์ ความทุกข์ความสุขคุณได้มองคุณได้เห็นและได้เจอกับ การเจอกับเรื่องราวนั้นๆ แล้วอารมณ์เป็นสิ่งนั้น การที่ผู้อื่นปฏิบัติกับคุณเช่นนี้ คุณเกิดสภาวะอะไรเหล่านี้ และตัวคุณจะถูกอนุญาตให้ได้ใช้ชีวิตของตัวเองด้วยตัวเอง และมีสิทธิ์ในการแบบเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ มีพลัง มีพละกำลังที่จะอยู่ในจุดที่ผู้ใดก็ชื่นชม ผู้ใดก็ไม่อยากที่จะเบียดเบียน ผู้ใดก็ไม่อยากที่จะไม่เหมือนกับว่ามีภาวะเกรงใจ มีภาวะเข้าใจคุณและเกรงใจคุณ ให้เกียรติ respect ต่อคุณ เหมือนเคารพความเป็นตัวตนของคุณ คุณจะไม่มีสิ่งใดครอบงำคุณเอาไว้ หรือแม้กระทั่งจำกัดอะไร ทีนี้ถ้าคุณก้าวเข้าสู่ช่วงชะตาที่กำลังจะมาถึงในช่วงอาจจะเป็นไม่กี่เดือนข้างหน้านี่แหละ 4 เดือนนะคะ ที่ดาวใหญ่ๆจะย้ายพระฤหัสบดี พระราหู พระเสาร์ คุณจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อนก่อนหน้านี้ เรื่องของความทุกข์ เรื่องของอุปสรรคที่ต้องแบกรับ เรื่องของปัญหาที่ต้องสะสาง ใครก็เอาคุณไม่ลง ทีนี้มันจะมีภาวะอัตตาก้อนใหญ่ มันจะมีพลังงาน The Moon The Sun ดูสิคะ พี่ๆเพื่อนๆจิตวิญญาณและตัวตนอัตตา วิญญาณและอัตตานะคะ อารมณ์วิญญาณนะคะ อัตตาตัวตนที่สร้างเอาไว้สมบูรณ์พร้อมแล้ว ใครก็มีแต่ภาวะให้เกียรติเคารพ และไม่อยากที่จะแบบเป็นพลังงานอะไรใดๆที่ครอบงำ หรือว่าเป็นพลังงานอะไรใดๆที่แบบไม่อยากตักเตือน ไม่อยากว่ากล่าว มีแต่พลังงานที่คุณจะอยู่ในการบริการของผู้อื่น หรือว่ามีแต่พลังงานที่คุณจะได้รับการเซอร์วิส <laughs> หรือว่าดูแลนะคะ หรือว่าความต้องการของคุณล้วนสำคัญ ความเป็นตัวตนของคุณล้วนถูกให้ความสำคัญ มันจะเป็นภาวะที่ง่ายมากเลยที่ตัวคุณจะกลายเป็นแบบพญายักษ์ใหญ่นะคะ หรือว่านางมารน้อย <laughs> จริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกมาก่อนแล้วเห็นมาก่อน ทีนี้บางท่านก็ไม่ได้เห็นจากตัวเอง เห็นจากการที่ผู้อื่นเป็นต่อตนแล้วรู้สึก โอ้ มนุษย์มนาทำไมเป็นอย่างนี้ หรือตัวเองบ้างนั่นแหละที่แบบเข้าไปเผชิญหน้ากับต่างๆนะคะ ในสถานการณ์ที่มีการแบบประสานกัน ที่มีการทำอะไรร่วมกัน ที่มีการประนีประนอมพูดคุยเจรจา หรือใช้ชีวิตร่วมกับพลังงานเหล่านี้ มีการร่วมพลังงานร่วมสมัยกับพลังงานเหล่านี้นะคะ คุณได้เจอก่อน และคุณเห็นความเป็นพิษ คุณเห็นความรู้สึกว่า โอ้ มันเป็นอะไรที่ พอเจอกับพลังงานด้านต่างๆเหล่านี้ของอัตตาของผู้อื่น มันจะทำให้คุณเรียนรู้โดยใช้ผู้อื่นนั้นมาเป็นบทเรียน โดยใช้ผู้อื่นนั้นมาเป็นตัวอย่าง โดยใช้ประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาหรือสิ่งที่ตัวเองกระทบกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทำให้ตัวเองได้เข้าใจว่า เนี่ยเรารู้แล้วว่าอันนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะนำพาไปสู่สิ่งใด อันนี้เกิดขึ้นได้รับอะไรดีๆ บางพลังงานนะคะ เป็นพลังงานที่ให้สิ่งดีๆกับผู้อื่น แต่ถูกผลกระทบตอบกลับมาในแบบที่ ทำให้ตัวเองรู้สึก ไม่อยากสร้างสิ่งดีๆนั้นให้อีกต่อไป ตัวเองก็จะรู้ได้ด้วยว่าเมื่อตัวเองได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่น ตัวเองจะเสื่อมลาภไปอย่างไร มันเหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคชะตาต้องการบอกให้คุณได้รู้ว่า เพราะว่าคุณจะเป็นผู้ที่ลี้ภัยออกจากความเสื่อม และเป็นผู้ที่สร้างสรรค์เห็นแต่ความเจริญ9เหรียญ10 9 9เหรียญ10เหรียญ9ถ้วยนะคะ ราชานะคะ คุณนั้นเป็นผู้ที่มีแต่พลังงานของความไม่เสื่อมไปจากลาภเลย แล้วถ้าหากคุณจะ เสียสละ สร้างสรรค์อะไรออกไปก็เป็นพลังงานของคุณที่เต็มใจอะนะคะ เรามาเปิดเพิ่มในสิ่งที่ F อ่านนะคะ The Creator ผู้สร้างนะคะ สิ่งที่ F อ่านไปในสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเพิ่มเติมว่าอย่างไรอีกนะคะ เด็กถือดาบ Prince of Swords นะคะ ความเป็นตัวของตัวเอง Independent Five of Swords ท่ามกลาง เรื่องราวอะไรมากมาย คุณเป็นผู้ที่จะ ได้รับชีวิตและได้รับชะตาที่รุ่งเรืองอย่างเต็มที่สีไม้เท้าเฉลิมฉลอง คุณเป็นผู้ที่ผู้ใดก็ไม่อาจจะขัดขวางคุณออกจากความสุขความเจริญนะคะ ไม่สามารถที่จะ ทำให้คุณเสียเปรียบได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณจะเสียเปรียบเลยถ้าว่าคุณจะเกื้อกูลและเสียสละมันจะเป็นไปด้วยความพึงพอใจ เป็นไปด้วยความเต็มใจ Six of Cups 6ถ้วยนะคะ Strength สวยงามดูดีมีสกุลรุนชาติมากเลย 1 ดาบนะคะ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแรง Queen of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ทุกเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวดีๆของชีวิตและความสำเร็จในชีวิตจะปรากฏขึ้นกับคุณนะคะ จะปรากฏขึ้นกับคุณทั้งหมดเลย จันทร์อาทิตย์เคลื่อนคล้อย กลางวันกลางคืนสมดุล เป็นผู้ที่ไม่มีภาวะมรสุมชีวิต ถึงจะเจอกับเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นมรสุมภายนอก ไม่มีมรสุมภายในนะคะ ไม่มีมวล ภาวะใดๆที่เป็นความ ที่เป็นความ เดือดร้อนภายในนะคะ ที่เป็นเรื่องราวในชีวิตที่ตัวเองจัดการไม่ได้แก้ไขไม่ได้ จากนี้เป็นต้นไปทุกอย่างวางกรอบเอาไว้เพื่อให้คุณลงหลักปักฐาน สร้างรากฐาน สร้างบ้าน สร้างบ้านแปลงเมือง เสียงแหบแล้วพี่เพื่อนๆค่ะ <laughs> ดื่มน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้ ลมดินฟ้าสงบใสในชีวิตของคุณ เพื่อให้ลมดินฟ้าสงบใส นะคะ ในพื้นที่ของคุณ คุณเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อถึงเวลาที่คุณจะได้รับทรัพยากรที่แท้จริง เรียกคืน ทรัพย์ที่แท้จริง ความรู้อันประเสริฐที่แท้จริงของตัวเองกลับคืนมานะคะ พลังงานที่แท้จริงของตัวเองกลับคืนมา ชะตาของคุณจะร่มเย็นมากๆ ชะตาของคุณจะราบรื่น ในแบบ พลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่เหมือนกับ มีรากฐานของตัวเอง มีพื้นที่ มีพรมแดนขอบเขตที่แตกต่างจากผู้อื่นภายนอกนะคะ จะเป็นบุคคลที่เหมือนกับมีกำแพงหลายชั้นที่ปกปักรักษาชะตาชีวิตของคุณนะคะ พลังงานโกลาหลภายนอกเข้าไม่ถึงชะตาของคุณนะคะ เตรียมเข้าสู่เส้นทางที่คุณจะได้ลงหลักปักฐานสร้างอาณาเขตของตนให้ร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขนะคะ วาสนาของคุณมาถึงแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้คุณเป็นผู้รับผลประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ คุณเป็นผู้รับผลลัพธ์อันหอมหวาน คุณเป็นผู้รับผลลัพธ์อันเจริญรุ่งเรือง ชาวเราทุกท่านที่ฟังอยู่เป็น พระจันทร์พระอาทิตย์มาอย่างนี้นะคะ ความสมดุลขึ้นมาอย่างนี้ คุณเป็นผู้ที่การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนี้ คุณจะตั้งตัวได้อย่างมั่นคงอย่างรุ่งเรือง คุณจะเป็นผู้ที่ร่ำรวยนะคะ คุณจะมีอาณาจักรของตัวเองที่เป็นขอบเขตพรมแดนที่ปลอดภัยนะคะ ชะตาสงบใสแบบยั่งยืนสืบไป แล้วก็จะได้เฉลิมฉลองความสุขความอุดมสมบูรณ์จน ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะคะ จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ199ยืนยันพลังงาน199คน เอ้า200แล้ว 200% เต็ม รับเอาไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ 100% 200% 200% ก็มีความหมายถึง ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรัก นะคะ พลังงานของคุณจะได้ครองรักเพียงคู่ reunion นะคะ ลงเอย union กัน together นะคะ เดินทางด้วยกัน ใช้ชีวิตคู่กัน คุณทั้งคู่เกิดมาเพื่อที่จะแยกกันเติบโตในด้านของตัวเอง เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะและมีประสบการณ์ในด้านของตัวเองอย่างเต็มพร้อม แล้วก็เข้ามาอยู่เคียงข้างกัน เพื่อที่จะผ่านด่าน แล้วก็ฝ่าฟัน เพื่อที่จะผ่านด่านแล้วก็ฝ่าฟัน อะไรที่เป็นเกณฑ์พายุมากมายภายนอกให้ได้ และต้องเร่งกระบวนการจึงมีเหตุให้คุณทั้งคู่เรียนรู้แบบค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันไม่ได้ จะต้องแบบ ตัวเองจะต้องรู้ในทั้งสอง คนหนึ่งเป็นพระจันทร์ คนหนึ่งเป็นพระอาทิตย์ แล้วแต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆเป็นพลังงานไหน masculine feminine นะคะ แล้วก็จะผนวกรวมกันนับจากนี้นะคะ มันจะมีเกณฑ์ของการลงเอยนะคะ ความรักของคุณทั้งคู่ล้วนเป็น ที่พึ่งพาอาศัยเป็นบ้านของกันและกันสี่ไม้เท้า10เหรียญนะคะ เป็นความอบอุ่น เป็นความเบิกบาน เป็นพื้นที่อันเป็นสิริมงคลของกันและกัน อยู่เคียงข้างกัน แล้วมีภาวะของความสดชื่น ความร่มเย็น ความอบอุ่น ความกลมเกลียวสมัครสมาน ความสันติสุขและความเป็นมิตรต่อกัน เป็นความเสน่หาต่อกันด้วยนะคะ อยู่ใกล้ชิดกันมีความสนิทเสน่หา แล้วบังเกิดแรงดึงดูดมากมาย ให้ คุณทั้งคู่นั้นได้สร้างสรรค์ความสุขความเจริญ พลังงานของคุณทั้งคู่ยังสามารถเผื่อแผ่ออกไป นะคะ ให้กับคนรอบข้าง ครอบครัวนะคะ บุคคลที่ตัวเองรักมากมายด้วย นี่คือพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารกับคุณ รับเอาทรัพย์ขนาดใหญ่ 9 ถ้วย 9 เหรียญ 10 เหรียญ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือ ถ้วยนะคะ ราชาถือไม้เท้า พลังงานนี้คือพลังงานของบุคคลที่จะชื่นใจและภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ ว่าได้เรียนรู้อะไรมา ว่าได้ผ่านเรื่องราวอะไรมา แล้วแม้จะไม่มีผู้ใดมาจำกัด คอยแบบเป็นธุระให้คุณต้องเรียนรู้นะคะ ชีวิตของคุณจากนี้ไปยิ่งเติบโต ยิ่งมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ คุณจะรู้เลยว่า อาการของคนที่ชอบ เจ้ากี้เจ้าการ หรือว่าเป็นเหตุอะไรที่น่าเบื่อ หรือเป็นสิ่งต่างๆที่มักจะมาเบียดเบียนจากภายนอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยมีคนหาเรื่อง ไม่ค่อยมีคนอะไร คุณจะอยู่กับ positive people ทีนี้นะคะ คุณจะอยู่กับบุคคลกับคนรักนะคะ ที่พลังงานอบอุ่นต่อกันมากๆ พลังงานร่มเย็นต่อกันมากๆ และคุณเติบโตขึ้นมากๆ บางทีการเจอเหตุการณ์อะไรมากมายก่อนหน้านี้ก็ทำให้ผู้อื่นรู้วิธีการปฏิบัติต่อคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายอะไรใดๆ มันต้องมีเหตุแห่งการเจอภาวะขัดแย้งหรือเจอภาวะที่จะทำให้รู้ตัว เพื่อที่จะปรับ ปรุงความสัมพันธ์ใหม่ เพื่อที่จะจัดระดับพลังงานและมีวิธีปฏิบัติต่อกันให้ลงตัว มันจะต้องมีเหตุอะไรแบบนั้นเพื่อที่จะเจอความสมดุล และจากนี้มีแต่พลังงานที่ คุณจะถูกเคารพพื้นที่ของคุณ และไม่ได้เจอกับเรื่องราวอะไรน่าปวดหัวเลย ยิ่งโตก็ยิ่งสบายและปลอดโปร่งโล่งใจ ทีนี้แหละ คุณก็จะเอาทุกๆประสบการณ์ที่คุณผ่านมา แล้วใช้ด้วยตัวเอง จัดการด้วยตัวเอง บริหารจัดการด้วยตัวเอง ต่อให้ตัวเองได้อะไรดั่งใจทั้งหมดเลยนะคะ ต่อให้อะไรได้ดั่งใจทั้งหมดเลย ต่อให้สิ่งต่างๆเป็นไปแบบประสบความสมหวังนะคะ ความชื่นบาน ความอุดมสมบูรณ์ที่มานี้น่ะ ความรู้สึกชื่นใจภูมิใจนะคะ การถูกให้เกียรติ การถูกนับถือให้คุณค่า หรือว่าถูก เคารพนะคะ นับถือพื้นที่แล้วก็ความรู้ความสามารถตัวคุณใจคุณจะ control อัตตานะคะ อัตตาตัวตนเนาะ อัตตะนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณของตัวเองแบบได้ดีมากๆ ชีวิตของคุณจะสงบใสแล้วก็ร่มเย็น แล้วก็อภิรมย์สมรัก มีความรักอันชื่นบาน อันชื่นหวาน และได้ฉลองจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ เตรียมตัวลงเอยความรักที่เป็นดั่งความเบิกบานนะคะ หอมหวานของคุณนะคะ คุณจะอยู่ด้วยกันแบบละมุนละไม คุณจะอยู่ด้วยกันเหมือนภาวะ 14 อีกครั้ง <laughs> หรือ Inner Child นะคะ หรือเป็นแบบทั้งๆที่คุณไม่ได้อายุแบบ โอ้แบบเด็กน้อยอะ แต่ว่าพลังงานที่คุณมีต่อกันจะเป็นคนที่รักกันสบายใจไม่ค่อยถือสา นะคะ ชอบเอาใจกัน มีภาษาแห่งรัก มีปิยวาจาต่อกัน รับฟังกัน ยอมรับตัวตนของกันและกัน ยิ่งถูกยอมรับตัวตนมากมายแค่ไหน ยิ่งอยากเป็นในจุดที่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นโปรดปราน ชอบที่จะเป็นคนที่กันและกันโปรดปราน ยิ่งได้รับความเข้าใจในความเป็นตัวเอง ยิ่งไม่ต้องพิสูจน์อะไร ยิ่งสบายใจที่จะอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ยิ่งอยากจะให้เกียรติกันเหลือเกิน ยิ่งอยากจะถูกอนุมัติ ไม่ว่าอยากจะทำอะไรก็อยากจะบอกกันและกัน อยากจะแบบถูกอนุมัติ อยากจะถูกครอบครอง อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากเป็นที่โปรดปราน คุณจะมีคนคนนั้นที่อยากโดนคุณครอบครองทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจ คุณจะมีเธอคนนี้ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งความร่มเย็นเป็นสุขของคุณ ที่คุณอยากจะแบบ โอ้อยาก แบบ อยากโดนแบบ อยากอะไร <laughs> อยากโดนอ้อนนะคะ นี่แหละนะคะ จบแล้วนี่แหละอาการของ F <laughs> ที่บอกว่าจบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสำหรับวันนี้ F ขอทำนายให้ทุกท่านทุกคนเท่านี้พอดีพอดีเลย 29 นาที ยืนยันพลังงาน 29 นาที 19 วินาทีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ211 ท่านนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนรับเอาพลังงานแห่งความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วง 4 เดือนนี้มันจะมีเกณฑ์สำหรับการก้าวหน้า แต่ว่าเรื่องของการเงินน่ะจะเกิดขึ้นแบบเร็วกว่านะคะ บางทีก็ 3 วัน 7 วันนี้จะฟื้นฟูเฟื่องฟูใครที่ดีอยู่แล้ว จะยิ่งมีข่าวดีอันเป็นมงคลยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลย นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสวยมากนะคะ สวย